พี่น้องเอยพระอาจารย์ใหญ่ตั้งปณิธานเอาไว้ได้มีการก็ตั้งสร้างวัดใหม่ในแดนดินทินสกลให้คนเห็นบ้านเกิดเนาเศร้ายั่งคือวัดนิเพธพารารามวัดไรสิขาทั้งสองวัดได้ก็ตั้งเป็นสถานเคยแพ้ มีหลายคนน้อยญาแม่จากที่ทำที่นองไในมารวมห่วมทางเผยแผ่ธรรมเทศานาเก่าอ้างตามหลักแห่งธรรมาบทสิ่งบอดีให้ล่าลดให้เฮดตามค้องเขาเดินตม่มของของพระพุทธเจ้าเอามาจาตาเก่าสาธุชนเชาวพี่น้องในล่องลิมลดพาธรรม เทศนาเกาย่ำจำง่ายๆได้มองเห็นเป็นประเด็นหลักคำสอนบอหมูเฮ้าได้เห็นนูพระอาจารย์ได้ชู้เน้นเป็นหลักธรรมจำได้ง่ายอธิบายแจมแจ้งแงสแดงขอแม่นจริงบอกค่อยหยุดอยู่นิ่งบอกค่ยแพ้กระแสรมคิดประจำของสมมอให้มีบกองจาลิกไปลายมองตามผู้เขาเออ เออลำเนาปาตามห้อยองพระสมมาได้ศึกษาตัง้งนาคคนต่อเติมสาธุชนก็มากเพิ่มได้หวังเพิงใบบุญสนองคุณความดีเหดต,ตามของเขาสาธุชนได้ไปมาห่มเต้ยายมีงานจนแน่นอัง เป็นพลังตั้งนาเสริมคุณค่าศาสนามีว่าจาแก้ก้าฟัง,งไงไพเราะเหมาะกับคนทุกไว้ได้รับฟังฟังแน่นเป็นแก่นกลางวังตั้ง ขุมกำลังทั้งสมองที่ยิ่งใหญ่ปริญญากาบอบได้ขวมรูกระบบไหลแต่พี่น้องเอื้อยอายได้ฟังเทศพระอาจารย์ใจเบิกบานมีความสุขแมนทุกจนห้นในนำคำสอนเอาไปใช้ในสังคมยุคใหม่ใจเย็นลมหูปวดหงสิงรอบด้างขอฟังเลื่อยอยู่ประจำ สถานีวิทยุทุกฝ่ายกำรรได้เปิดเทศสนาธรรมพระอาจารย์สมพบคบขันหลายเรื่องจนชาวมึงได้รับรู้บูชาคุณเกือ้อนุนโลกนับว่าโชคมากรล่นนี้คนกา้เกาเจงราธรรมสาธยายบอกย้ำให้ทำแต่แนวดีดีด้วยวาจีให้ระออนหวานหนุ่มได้ให้สมเศร้าเสือ้อสาธุชน เพียนรรมผู้ฟังอื่นปฏิบัติตามของธรรมเป็นประจำทุกคำเศร้าเอาทำเข้าใส่ใจพระอาจารย์ได้คิดไว้อยากสั่งก็แปลงผลสัางสังคมมนุษย์ผลให้เกิดผลเห็นได้ เทศนาสอนสังให้บ่ยุดติดกับต่ำแน่งแค่มีเทศได้บุญแท้ประเสริฐหลายจนบังเพื่อพระอาจารย์นั่นก็ได้นอนทั้งนั่งก็ยังทำกิจประจำบ่อสำําเร็จได้เฮ็ดนําชาวอ่านเพิ่นต้องการบําเพ็ญสร้างแปลงผลทางให้มุมฟัง หวังใครเห็นปอง้างทางเข้าสูนิพานเวลานั้นอันสังขากรก็เลยแย่เป็นโตแป่เออ,เอ,อสำคัญยิ่งผู้ฟังเอ่ยแสนเสียดายจริงจริงร่างกายสุดหดยุดยูนิ่งจริงได้แต่ไฟเดียว เที่ยวหาหมอทุกทินที่ผู้ที่เพิ่นชำนานการพ่อ,อประทังสังขารขี่ยานยนหน่อยแม่สี่ก้อยจะเว้าได้พ่อพิงหูเรื่องเสียดายองค์สมภานมึงกำลังเฮืองทั่วฝ่าโรคากรรลวงเกินเฮ็ดให้เดินบอได เทศให้เว้าบ่อใดแต่ใจใหญ่ดังผูขาสองสายตาศรัทธาหาักตัวไทยใจตังกิด,ดีมนสาธุสิทธุทุกๆุกครั้งยั้งเต็มใจตั้งต่อศรัทธานำอ่วงพอขอกุศลที่ขอไว้จงดลให้ดอกสวงเส้าแล้วมาบัดนี้ทุกคนหนอ ขอย่อมือขึ้นใส่เก้าต่างทูเทียนถวายสาธุชนทั้งหญิงชายน้อมทรงพรพระคุณทันสุขสำราญทุกวันมือคือจันเพ่งจ่าแจมโดยดังแก้มซอกซอนท้องก่อนตอนคาขอให้สุขยิงลำพร้อมทาทั้งกายใจของเผยภัยโรคคายาเดนีมาตอง อย่าม่มองใจเศร้ามาโนนมนให้ใส่ซึนสุกไกไกรากรื่นทุกคืนมือพองใสสาธุชนยังหวังได้อาศัยเพิงมารมีให้อยู่ดีมีแห้งหักแพงพระคุณทันเป็นทะลังสันสร้างศาสตร์พุทโธให้เฮืองหุงจะรุ่งชาติให้ก้าหวน้าสมทานกาดังตะวัน อายุนั่นให้ยืนยิงเย้านานสุขสำราญไก่ใจมูไผัย่ามาไก่เป็นหลักชัยให้ไทยบ้านสาธุการทุกเส้าคำพระอาจาร,รย์ใหญ่อึดได้ลำแลแพกังพลัง